สี่วัน สี่วันเต็มๆของการทำเตาถ่านโดยการใช้ถังสองร้อยลิตรของดีจริงๆคือ
ไม่ดำ
คือมันจะไม่ดำติดมือเหมือนกับพวกถ่านทั่วไปนี่ทุเรียนเห็นไหมนี่ที่แบบว่าแตกแล้วก็เห็นเนื้อในว่าแห้งแล้วภูมิใจอ่ะ ถ่านกล้วยคุณเคยเห็นไหมมังคุดก็มาเป็นลูกเป็นดอกอย่างนี้เลยคุณดูสิ ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่สวนเครือหวายแต่ว่าฝนพายุมาก็ร่วงลงมาอย่างนี้ลูกยังไม่ทันโตพูดได้คำเดียวว่า เศร้าเลย ก็จากจากคลิปที่แล้วที่ที่เราถ่ายถึงเรื่องอุทกภัยทางธรรมชาติที่อาจจะเป็นภัยต่อต่อชาวสวนเนาะไม่ใช่เฉพาะแค่สวนทุเรียนหรอกก็ทั้งมังคุดทั้งผลไม้ต่างๆแล้วก็อย่างที่เห็นอย่างที่สวนของเราสวนของญาติๆคือทุเรียนร่วง นะร่วงลงมาเป็นลูกๆหลายๆคนก็เข้ามาช่วยคอมเมนต์คิดช่วยกันคิดหาทางต้องขอบคุณทุกคนจริงๆช่วยคิดหาทางออกว่าจะเอาไปทำอะไรดีหลายๆคนก็จะบอกเอาไปกวนเลยไปทอดเลยแต่ว่าพอดี สัปดาห์ที่ร่วงเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับผม real time นะที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ย คือเปอร์เซ็นต์แป้งเขายังไม่เข้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเอาไปทอดได้เพราะเขาจะสุกต่อไปอีกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีแล้วก็ scroll คอมเมนต์ไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเจอกับคอมเมนต์ที่มีความตรงกับที่เราตั้งใจที่คิดเอาไว้ว่าทำอย่างนี้ดีกว่าก็คือการนำลูกทุเรียนอย่างเช่นแบบลูกป๊อกแป๊กเนี่ยเอามาเผาถ่านมันน่ารักมากและดีมากๆคือเราสามารถวางไว้ที่โต๊ะออฟฟิศไว้ในรถไว้ในบ้านก็จะไว้ในตู้เย็นเพื่อไว้ดูดความอับถ้างั้นมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้ก็คือทีมพี่ๆใจดีนะครับผมนะฮะอยู่กลุ่มเกษตรกลุ่มปลูกป่านะฮะคืนธรรมชาติ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โสนี่คือส่งตรงมาจากเพชรบูรณ์
ครับ ใช่
ครับ
ที่มาที่ไปของพี่โส
แกปลูกป่าแกคือจริงๆแกก็คนกรุงเทพแหละแต่แกก็ไปปลูกป่าอยู่ที่เพชรบูรณ์
ใช่
ส่วนพี่หว่องนี่ก็จะอยู่กลุ่มเดียวกัน
กรุ๊ปเดียวกันครับ
ก็คือกลุ่มเกษตรอินทรีย์เกษตรตามพระราชดำริ
อืม
ใช่ครับ
นะครับ
ผมพวกผมก็เป็นเกษตรมือใหม่อะเนาะแต่เราก็ศึกษาเกษตรกรธรรมชาติมาก็เลยเริ่มลงมือทำกันก็คือพวกผมจะอยู่ในกลุ่มของมาบเอื้องนะครับ
วันนี้ก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำเผาถ่านแบบที่ทุกคนสามารถทำได้แบบอเนกประสงค์ดีกว่าที่เดิมทีเป็นความรู้ของทางญี่ปุ่นใช่ไหมที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านำมาถ่ายทอดต่อ
ถูกต้อง ครับ
ใช่ไหมครับครับ
พ่อเห็นพี่เข้ามาสามวันเขาทำอะไรไปถึงไหนแล้วพ่อ
ครับ ก็อย่างที่บอกครับเริ่มต้นด้วยนี่คือถัง
เราก็จะใช้ถังสามใบครับเป็นเตาสองใบแล้วก็ทำเป็นฝาใบหนึ่ง
อ่าใบเท่าไหร่นะ
สองร้อยแปดสิบขนถังกันครับแล้วเดี๋ยวเอาไปลงที่นู่น
เริ่มต้นด้วยนี่คือถังก็นำมามาผ่านะฮะมาผ่าเพื่อให้มันมีปากของของของช่องที่เราจะวางฟืนวางถ่านได้
ไม้บรรทัดไม่มีใช้ของวัสดุเหลือใช้ เจ็ดนิ้วเจ็ดนิ้ว
ก็นำถังนอนก็อิฐบล็อกทำระดับไว้สิบห้าองศาโดยประมาณฮะแล้วก็ทำปล่องทางเหมือนทำพวก smoke อ่ะเหมือนพวกลมควันอ่ะทำปล่องให้มีทางควันเข้าควันออกแล้วก็นี่ก็เป็นโพรงที่เราจะพูดง่ายเผาถ่านเพื่อเอาควันไประอุข้างใน
ถูกต้อง
แล้วก็เอาดินดินก็เป็นดินตรงนี้ขุดกันตรงนี้เองคือพอกดินเอาไว้ไม่ให้มีรอยรั่ว
ถ่ายแม่เหรอ
เอาคนสวยมาก็ต้องถ่ายไว้หน่อยเลยแม่
โอ้ตังงี้ลุงเยลเขาทำแบบโรแมนติกอีก
แล้วก็ก็พอเสร็จก็เอาสังกะสีเอาวีว่าบอร์ดก็เอามาปิดกั้นให้เป็นให้เป็นเฟรมเพื่อที่จะเอาทรายถมได้ แล้วก็ทำไปก่อนหน้านี้แล้วเตานี้ลองทำ test run ก็นี่ก็เป็นโพรงที่เราจะเผาถ่านเพื่อเอาควันไประอุข้างใน
ถูกต้อง
อันนี้ test run ก็คือปล่องก็เรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะได้จากการเผาถ่านคือน้ำส้มควันไม้ซึ่งผมเองก็เพิ่งไปเรียนรู้มาว่าน้ำส้มควันไม้เนี่ยมันดีมากสำหรับเป็นคือเขาเรียกว่ายายาต้านแมลงโดยธรรมชาติก็เนี่ยแหละก็เหมาะกับสำหรับสวนที่ตั้งใจที่จะเป็นอินทรีย์ออร์แกนิกและที่สำคัญน้ำส้มควันไม้แบบว่าชนิดดีๆแบบว่ากลั่นแบบในจังหวะดีๆเนี่ยที่มาจากที่มาจากไม้ไผ่เนี่ยสามารถบ้วนปากฆ่าเชื้อแบคทีเรียอะไรได้หมดเลยนะตอนนี้คือท่อเนี่ยก็คือเป็นท่อที่เป็นท่อไม้ไผ่แล้วก็เอาหยวกกล้วยมาปิดเพื่อให้ควันที่มันเข้าไปเนี่ยมันจะมันจะเขาเรียกว่า
อืม อืม
ควบแน่น
ควบแน่นแล้วก็จะกลายเป็นกลายเป็นน้ำแต่ว่ากระบวนการมันยากกว่านั้นอีกคือไม่ใช่อยู่ดีพอควันออกปุ๊บไปเก็บได้เลยมันต้องรอควันบ้า
ใช่ครับ
ควันบ้าคือควันบ้าคืออะไรครับอืม
ควันบ้าก็คือเกิดจากการที่ว่าเมื่อเราเลี้ยงไฟด้านหน้าเตาอะนะครับ
อืม
ความร้อนมันจะดูดเข้ามามันก็เริ่มสันดาปไม้ทุกชนิดแต่มันก็จะมีไม้ยางมีน้ำยางมีอะไรอยู่ที่มันลอยเป็นควันขึ้นมานะครับพวกนี้ก็เริ่มสุกอุณหภูมิก็เริ่มอยู่ประมาณสักแปดสิบองศานะครับสามารถจะเก็บน้ำส้มควันไม้ได้ละนั่นน่ะคือลักษณะของการเกิด
อ่า ครับ อืม มันอยู่ที่สีควันด้วยนะ
ใช่
ควันจะออกเป็นสีเหลืองๆ
เหลืองๆหน่อย
ขาวๆเหลืองๆลิตรละร้อยมั้งลิตรละร้อยสองร้อยใช่ไหมฮะ
ได้ได้
ได้ครับ
ซึ่งลักษณะประมาณท่อหนึ่งแบบนี้เนี่ยตอนหนึ่งเผาเนี่ยเก็บได้ประมาณกี่ลิตรครับ
มันแล้วแต่ไม้ด้วยนะครับไม้
แล้วแต่ปริมาณที่เราใส่
ความความชื้นของไม้ด้วยแล้วก็ไม้แต่ละชนิดนะครับมันมีได้ตั้งแต่หกลิตรขึ้นไปได้แน่นอนแต่ละครั้งในการครับผมในการเผาแต่ละครั้งแต่ละครั้ง
ฮะฮะ ครับ ป่องเดียวนี่นะฮะ ก็เริ่มตั้งแต่ลำเล็กแล้วก็เอาฟืนใหญ่ในเรียงไว้ข้างบนพอความร้อนขึ้นมาแล้วเนี่ย ความร้อนจะตีขึ้นชั้นบนก่อน
ใช่
แล้วค่อยม้วนตัวลงมาเพราะฉะนั้นกลายเป็นมันจะไม่ได้ร้อนจากข้างล่าง
ใช่ อืม
คือเขาจะผ่านทุกอย่างมาแล้วก็คือค่อยมาเผาจากข้างบนลงล่างอีกทีหนึ่ง
ถูกต้อง ช่วงข้างหลังนี้อุณหภูมิมันจะร้อนมากมันถึงจะเอาพวกนี้เข้าไปใส่ด้านล่างหลังเนี่ย ในโซนข้างหลังนี้นะครับ
ไว้ด้านหลังครับเริ่มเรียงได้เลย
อ้าวแล้วถ้าเรามีจำนวนเยอะๆอย่างเงี้ยฮะ
ก็เรียงไม้ข้างล่างให้มันสูงน้อยลงหน่อย
อยู่ที่ว่าจะทำอะไรแต่ว่าต่อ
อ๋อ
ใช่
ต่อครั้งเนี่ยเราก็ต้องมีไม้มีไม้เป็นตัวเบสตัวรอง
ถูกต้องเพราะมันต้องตัวให้ความร้อนอยู่แล้วครับ
ตัวรองเพราะว่าไม่งั้นทุเรียนก็กรอบหมดแล้วเมื่อกี้มีได้นั่งคุยกับปิงปิงก็บอกว่าเวลาหยิบออกมาปุ๊บจะเป็นถ่านที่สะอาด
อือฮึ
คือจะไม่ใช่เหมือนถ่านที่เราไปควักแล้วก็ดำติดมือนึกออกไหม
ไอตัววัสดุที่เรามาทำถ่านเนี่ยมันไม่ได้โดนความร้อนจากไฟเปลวไฟเลยไม่ว่าจะเป็นเมล็ดข้าวเปลือกอะไรต่างๆเราสามารถทำเป็นถ่านได้
อ่า
เดี๋ยวนะข้าวเปลือกอย่างเงี้ยนะเทพรวดเข้าไปอย่างนี้เลย
ครับ ใช่ ใช่ใช่
โดยที่ไม่ต้องมีหมอนรอง
ถูกเอ่อก็คือเรามาไว้ปกตินี่แหละฮะมาไว้ปกติทุกสิ่งอย่าง
ก็มีหมอนรอง อ่า
process เหมือนเดิม
แค่นั้นอ่ะปิดฝา
โอเค
ปั๊บอ่าปิดนะฮะ
เอาเลย
เรียบร้อยแล้วเราก็เอาทราย
กรบเลย
ครับ
อ๋อกบทรายกบทรายเพื่ออะไรพ่อ
อ่า ก็เพื่อให้เขาอบระอุอยู่ข้างในไม่ให้ควันไม่รักษาอุณหภูมิไม่ให้ควันออก
รักษาอุณหภูมิมา
ไม่ให้ควันหนีออกมาถ้ามาจับทรายเตาอันนี้เนี่ย มีความร้อน
ใช
เพราะว่าระเหยไปหมดแล้ว
่
เลยใช
ใช่ไหม่
ในขณะที่เราเผาอยู่แล้วก็เอาไข่มาหมกไว้ในนี้ได้เอามันหัวมันอะไรก็ได้มาหมกไว้ไว้กิน
อ่า หมกไว้ในทรายเลย
ใช่มันให้ความร้อนอยู่แล้วครับพวกนี้
อ่าฮะแล้วก็ยังมีกระบวนการอีกคือพอเป็นควันบ้าใช่ไหมฮะก็คือเป็นการระอุโดยที่ว่าถ่านเนี่ยเขาเริ่มติดแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะก็ต้องถอนไฟตรงปากปล่องก็คือให้ให้เหลือแต่แบบขี้เถ้าได้ให้เป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นไฟแบบอ่อนๆใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เลี้ยงเลี้ยงไว้แล้วก็ปิดฝา
ใช่ใช่
ปิดฝาด้วยการเอาอิฐบล็อก
จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับเราจะปิดปิดเมื่อตอนที่มันเป็นควันบ้าแล้วครับอันนี้คือทำให้ดูครับแล้วก็เราก็ดิน
ตอนนี้เลย อ๋อ
ยาย า
ยามันซะ
อ่าฮะ
ใช่ครับเพื่อไม่ให้อากาศเข้าแล้วเราจะให้อากาศเข้า
เหลือ น้อยที่สุด
ด้านล่าง
น้อยที่สุด
ใช่ครับเราก็จะทำแค่ช่องให้มันพอมีเล็กน้อยครับผม
อืม
พวกนี้จะยาหมดเลยแล้วก็เราจะเหลือรูไว้นิดเดียวเลี้ยงไว้สมมุติว่าเรากลางคืนเราง่วงนอนเราก็ทำให้มันเล็กลงที่สุดแล้วเราก็สามารถไปนอนได้และเช้ากลับมาดูต่อได้ครับ
แต่ช่วงแรกเราก็คือต้องเอาต้องเอาเปลวต้องให้มีความร้อนนะฮะ
ต้องให้มีความร้อนเข้าไปเพื่อให้มันมีอุณหภูมิที่ที่จำกัดเตาพวกนี้เวลามันทำงานจริงๆแล้วก็คือมันก็ต้องแปดร้อยถึงพันองศาขึ้นนะครับพี่ชคริตแต่ถ้าเป็นพวกเตาผีที่เราคุยกันพวกนั้นนะมันจะไม่ถึงเตาผีก็คือเป็นเตาโบราณพูดถึงคุณสมบัติเขาจะสู้ถ่านอย่างนี้ไม่ได้เลยอย่างนี้เขาเรียกว่าถ่านกัมมันต์ที่เอาไปใช้เกี่ยวกับสุขภาพนะครับแต่ถ้าถ่านผีอย่างนั้นเนี่ยอุณหภูมิเขาแค่อยู่ประมาณสี่ร้อยองศา
อืม ครับ
ในตัวถ่านเองมันจะมีสารทาเยอะแต่อย่างเงี้ยไม่มีไม่มีสารทา
เนี่ยดูแป๊บเดียวเพราะเรามีถ่านอยู่แล้วจากจากเตานี้พอใส่เข้าไปนิดเดียวดูควันออกแล้วหมายถึงว่า construction ของเรา flow
ถูกต้องถูกต้อง
flow ดีก็คือถูกหลักเกณฑ์
ถูกต้อง
ของนี้ทำอะไรครับเนี่ย
ทำลูกประคบครับคือมันเอาไว้อุดอุดสำหรับตอนที่กระบวนการสุดท้ายแล้ว
เอาไปอุดตรงไหนครับพี่บอก
อุดไว้ตรง
ไหนไหน
ปากปล่องเนี่ยครับ
เอาเนี่ยมาอุดตรงนี้
ลูกประคบเนี่ยชุบน้ำแล้วก็วาง
อ่า
ปิดเพื่อให้มันดับ
พาไปดูแคมป์แคมป์พี่ๆเขา
นะไปดูไปดูไปดูว่าเขาอยู่ยังไงอันนี้นี่เขายกส่วนหนึ่งมาเมื่อคืนนี้ย่างย่างสเต็กกันตรงนี้
เออเออไปดูแคมป์พี่ อ่า
เออผมก็เป็นแผนกหลังบ้านอย่างที่บอก
อ่า
ทำอาหารตั้งแต่บนนั้นยันข้างล่างนี้มีจุดพุ่งจุดฟูพ่อแม่สวีทเอ่อวิทวิว
เออ เราเข้าสังคมบ้างเออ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 
มีให้พี่โพเขาได้ปล่อยพลังอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนั้นก็เป็นแคมป์แคมป์ก็ ยังไง
ไม่อยากพาไปดูเลย <laughs> เหมือนมีความเลอะ
<laughs>
<laughs> ไม่พี่ปิงนี่ก็คือเป็นสายแบบอยู่ไม่อยู่ไม่อยู่กับที่เนาะ
ไม่อยู่ที่จริงอยู่มีที่นาอยู่ที่อุบลอันนี้ก็
เดินเดิน อ้าว
ชุดครัวพี่
ชุดครัวชุดครัว
ก็จะมีพวกไฟด้วยอะไรด้วย
อ่า
ไม่คุณเดี๋ยวนะคุณปิงคุณเอามาทั้งศาลาเลยเหรอ
ศาลานี่พี่เอาซื้อ
จริงอ่ะศาลาไม่เกี่ยวนะอ๋อโอเค
พี่ยกมาไว้
ก็พี่น้องเราก็จะแคมปิ้งว่างั้นอ่า
อ่าเขาก็จะอยู่กันแบบนี้ ครับใช่อย่างพี่เอลเขาก็จะมีท้ายรถของ
อ่า
อ่
เขา
แกก็นอนบน
า
นะฮะเออ
รถ
เออเขาจะแคมปิ้ง
ของปิงก็นำบนรถแต่
อันนี้ของพี่ห
เออ
จะมีของพี่วองกับพี่โสซึ่งเมื่อคืนนี้พายุเข้า
ว่อง
เอาเหรอ
พี่โสนอนระหว่างรถพี่
น้ำหลากกันเลยทีเดียว
พี่โสนอนรูนี้ครับ
นะฮะ อ่านี่คือเขาสายสายแคมปิ้งนะไม่ใช่
อ๋อเออว่ะ
glamping นะ
อ่า
คือแคมป์ของจริงทุกอย่างคือแบบว่าสมถะพี่โสเองก็มาอยู่ตั้งแต่ยุคที่บุกเบิกพื้นที่นี้ก็คือมา
อ๋อเหรออืม
พี่โสเขาจะออกไอเดียเฮ้ยเอา silver oak มาปลูกสิอะไรมาปลูกสิเพราะว่าโอเคเป็นไม้ชะลูดแต่ว่าไม่ได้แผ่กว้างที่จะไปบังแดดต้นทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หามุมให้เขาอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม แสดงว่าพี่โสเนี่ยจริงๆเป็นสายปลูกป่าก็คือแก๊งทั้งแก๊งเนี่ยแหละเออ
ปลูกป่าครับปลูกป่าใช่ใช่ ตอนนี้คือพี่เล่ลองจับดูความร้อนคือมืออังไม่ได้แล้วนะ
เอาเหรอ
อังนานๆไม่ได้แล้วคืออย่างร้อน
เออเออ
แล้วที่พี่เขาทำไว้เขาหมก
เฮ้ยจริงจัง
จริงจังซึ่งร้อนจีจนจนเปลือกไข่แตกเลยเนาะ
ยังไงฮะ
เตาที่เราเผาก่อน ตอนนี้เริ่มเกิดควันบ้าแล้วเขาเรียกว่าควันเริ่มขโมงโฉงเฉงนะฮะ เห็นไหมฮะ
ควันมันจะหนากว่าแล้วมันจะออกแบบปะทุออกมาเยอะแล้วก็มันจะมีความอมเหลืองในขณะที่ถ้าเกิดบ่องข้างๆอ่ะมันเป็นควันที่ขาวกว่ามันเป็นก้อนกว่าคือมันล้นมันทะลักมันจะพุ่งแบบพุ่งเหมือนเหมือนรถไฟปูนๆอย่างเงี้ย
ใช่เป็นลำเลย ใช่เป็นลำ
อ๋อเหรอ
พุ่งขึ้นอ่าเท่ากับว่าอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่หว่องก็จะทำการปิด
ใช่ครับ
ตัวนี้ไม่ใส่ฟืนเพิ่มแล้ว
ไม่ใส่ฟืนเพิ่มนะครับ
ก็คือให้อยู่อย่างเงี้ยจนจนเปลวไฟมอด
ใช่ครับ
คือช่วงนี้เป็นช่วงที่จะเก็บน้ำส้มควันไม้เลยแต่ว่าอย่างที่บอกว่านี่เป็นเตาแรกอย่างน้อยให้ผ่านไปสามเตาถึงเริ่มเก็บได้แต่นี่ถ้าเกิดดูเป็นโมเดลเนี่ยน้ำก็จะค่อยหยดติ๋งตลอดอย่างที่เราถ่ายไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย สี่วัน สี่วันเต็มๆของการ ทำ เตาถ่าน โดยการใช้ถังสองร้อยลิตรด้วยความที่เป็นเตาแรก ทุกอย่างกระบวนการมันอาจจะใช้เวลานานกว่าปกติเพราะเหมือนกับเตามันก็ยังไม่คุ้นชินยังไม่ยังไม่เซ็ต ยังไม่เข้าที่ แต่ว่าวันนี้คิดว่า เรา
จะได้เห็นอะไรครับ
น่าจะได้เห็น ไม่ถ่านก็เถ้า เรามาลุ้นพร้อมๆกันไม่มีการดูก่อนเอาละเตานู้นที่เตาสองเราอุ่นไปแล้วนะครับ ยังมีความอุ่นอยู่ แต่เตาเนี้ย เย็นแล้ว
เย็นเหรอครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือโกยทราย
โรยสายครับใช่
โกยทรายออก
ยังร้อนอยู่ไหมครับพี่ตอนนี้
ตอนนี้ มีความอุ่นเบาๆ เราก็โกยทรายไว้ข้างๆได้ เฮ้ย
ทุเรียนเป็นลูกครับ
นี่
เสียงมันจะกังวานครับถ่านที่เคาะกันมันจะแก้งแก้ง
ใช่ นี่แล้วเห็นไหมของดีจริงๆคือ
ไม่ดำ
ไม่ดำคือคือเราต้องลูดมันอย่างเงี้ยมันถึงดำแต่คือจับไปเนี่ยถ้าเกิดจับปกติจับให้ดูใหม่ นะครับ คือมันจะไม่ดำติดมือเหมือนกับพวกถ่านทั่วไปและมีความเบามากแต่สิ่งสำคัญที่เราหวังผล นี่
อันนี้มีมังคุดอยู่
นี่ทุเรียนเห็นไหมนี่ที่แบบว่าแตกแล้วก็เห็นเนื้อในว่าแห้งแล้ว ภูมิใจอ่ะ ภูมิใจมาก
มีกล้วย มีกล้วยอยู่
กล้วยนี่ถ่านกล้วยคุณเคยเห็นไหม ถ่านกล้วยก็มา มังคุดก็มาเป็นลูกเป็นดอกนี้เลยคุณดูสิ มันคือได้ผลจริงๆเรามีถ่านของเราเองแล้วที่เราสามารถ ใช้ได้สวยไหมล่ะ เห็นลูกทุเรียนด้วย ครับก็ต้องขอบคุณพี่หว่องมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณพี่โสด้วยแต่ว่าพี่โส
ครับผม
มีภารกิจต้องกลับไปก่อนนะฮะก็ขอบคุณพี่หว่องขอบคุณน้องปิงที่กำลังทำหน้าที่ถ่ายให้อยู่ตอนนี้สุดยอด และอย่างที่บอกไว้ว่าจริงๆน้ำส้มควันไม้เนี่ยในสองสามเตาแรกเนี่ยเรายังเก็บไม่ได้แต่ว่าเราก็เก็บเราก็เก็บไว้ให้ดูว่าลักษณะพอเก็บมาแล้วน้ำหยดที่เราทำทำมาเนี่ยสุดท้ายจะออกมาเป็นยังไงอันนี้เราก็เก็บไว้ให้ดูเล็กน้อย นี่ แล้วจริงสีนี้สวยเนาะ
ครับ
ดีเลยแต่ว่าพอเราได้ออกมาแล้วเนี่ย คือถ้าเกิดเป็นแบบว่าเราชิวๆนะก็ต้องวางทิ้งไว้นิ่งๆอย่าไปยุ่งอะไรกับเขาให้เขาตกตะกอนจนสีน้ำตาลในกลายเป็นสีเหมือนชาใสเป็นแบบใสสีชาขึ้นมาถึงนำมาใช้ได้ประมาณ สามถึงหก เดือนแต่สมัยนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเรา
ใช่ครับ
ไม่ไม้ไม่สิ้นเปลืองก็เอาผ้ากรองผ้าขาวบางมามากรองได้เลยเพื่อเอาตะกอนออกแล้วก็นำน้ำเนี่ยมาใช้ได้ทันทีแต่อาจจะใช้ในปริมาณที่น้อยก่อน
ครับใช่ครับ ครับ
ยังไม่ต้องเยอะมาก หลังจากที่เราได้ถ่านชั้นดีเกรดสุขภาพ และพอเรามาเผาดูเนี่ยไฟเขาจะติดค่อนข้างเสถียรแล้วก็จะเสมอกันความร้อนเนี่ยจะค่อนข้างนิ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือตัวถ่านเขาจะไม่แตกสะเก็ดระเบิดควันจะน้อยและเขม่าก็จะน้อยด้วยซึ่งหลายๆร้านที่เขาทำพวกบาร์บีคิวหรืออย่างพวกหรือพวกหมูกระทะอะไรเขาก็จะชอบใช้ถ่านกัมมันนี่แหละเพราะว่ามันก็จะไม่เป็นเขม่าติดอุปกรณ์ของเขาด้วยแล้วก็ไม่เป็นควันที่จะแบบรบกวนลูกค้า
หมูกระทะ
ที่นั่งอยู่ที่โต๊ะนั้นๆด้วยควันเขาจะน้อยมากแต่ความร้อนเนี่ยเสมอและเสถียรจริงๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับบักโพ เย
Channel
้